ได้แล้ว 4 ทีมฉกาจแอสเซทไวส์สยามกีฬาคัพ 2024 เริ่มตัดเชือก 10 พฤษภาคมนี้ศึกฟุตบอลรายการแอสเซทไวส์สยามกีฬาคัพ 2024 รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีได้ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าสัวน้อยอัสสัมชัญยูไนเต็ดผลงานแจ่มส่งท้ายแบ่งกลุ่มหลังชนะมิวอังตองยูไนเต็ด 2-0 เก็บ 6 แต้มเต็มไร้พ่ายรอบแรกลิ้วตัดเชือกพร้อมกับราชวินิตบางแก้ว การท่าเรือ FC และโรงแรมกันทราม XJ Fam ยูไนเต็ด siam sport รวมกับ แอสเซทไวส์เปิดทัวร์นาเมนต์ลูกหนังเยาวชน แอสเซทไวส์สยามกีฬาคัพ 2024 รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีที่สนามมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเป็นการลงสนามรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกลุ่ม A B และ C โดยกองเชียร์ต่างลุ้นกันตลอดการแข่งขันสำหรับการแข่งขันคู่ไฮไลท์เป็นการลงสนามของกลุ่ม A อัสสัมชัญยูไนเต็ดพบกับมิวอังตองยูไนเต็ดที่ชนะมาในแมตช์แรกและยังลุ้นเข้ารอบกันอยู่ทั้งคู่เกมนี้มีสกอร์เกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกโดยเป็นอัสสัมชัญยูไนเต็ดได้ 2 ประตูจากอาลิฟปูเตะในนาทีที่ 18 และพงเพชรเอี่ยมสะอาดนาทีที่ 21 ขณะที่ครึ่งหลังมิวอังตองยูไนเต็ดพยายามเร่งเครื่องเพื่อทำประตูตีตื้นแต่ไม่สามารถเจาะแนวรับเจ้าสัวน้อยได้จบเกมอัสสัมชัญยูไนเต็ดเอาชนะมิวอังตองยูไนเต็ด 2-0 เก็บชัย 2 นัดรวดทะลุผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ ส่วนผลการแข่งขันในกลุ่มอื่นๆ กลุ่ม B โรงแรมปทุมคงคา 0-4 ราชวินิตบางแก้วกลุ่ม C การท่าเรือ FC 0-0 โรงแรมวัดสุทธิวรารามโดยเหล่าแข้งขาสั้นต่างโชว์ศักยภาพทางด้านลูกหนังออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมโดย 4 ทีมแกร่งที่ลิ้วรอบตัดเชือกได้แก่แชมป์กลุ่ม A อัสสัมชัญยูไนเต็ดแชมป์กลุ่ม B ราชวินิตบางแก้ว แชมป์กลุ่ม C การท่าเรือ FC และอันดับ 2 ที่ดีที่สุดโรงแรมกันทราม XJ Fam ยูไนเต็ดโดยผลประกบคู่รอบตัดเชือกอัสสัมชัญยูไนเต็ดพบราชวินิตบางแก้ว และการท่าเรือ FC พบกับโรงแรมกันทราม XJ Fam ยูไนเต็ดแอสเซทไวส์สยามกีฬาคัพ 2024 ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากบริษัทแอสเซทไวส์จำกัดมหาชนที่ได้เข้ามาสนับสนุนกีฬาฟุตบอลระดับประเทศอย่างเป็นทางการโดยมุ่งหวังที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างรอยยิ้มความสนุกสนานความภูมิใจให้กับเยาวชนไทยสอดคล้องกับแนวคิดความสุขที่ออกแบบมาเพื่อคุณ We Build Happiness ร่วมด้วยลูกฟุตบอลโมเทิร์น sport แบรนด์ชั้นดีสัญชาติไทยโวลน้ำดื่มสิงห์บริษัทบุญรอดบริวรี่จำกัดและบริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัดโปรแกรมถัดไปของ Asset ไว้สยามกีฬาคัพ 2024 ของรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีจะลงสนามในรอบรองชนะเลิศซึ่งจะลงฟาดแข้งวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2024 เริ่มคู่แรกเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปที่สนามทันเดอร์โดมสเตเดียมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆได้ที่ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ของ CM Kira กับ